ว้าวมาครับ ตำกุ้งสดพร้อมกับแซลมอนด้วยวันนี้มีแซลมอนแล้วก็มีขนมจงขนมจีนนะครับ อืมอันนี้เราก็ตำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อืมดูนะ อืมเอาวางไว้ก่อน อืม อืมมีตอนปลาร้าด้วย อืม อืม ทำเองนะครับทำเอง อืม ว้าวนี่เลย คลุกเลย คลุกเลย คลุกเลยนะครับคลุกเลยใช้มือนี่แหละ เพราะว่าเราทำเอง อนามัยที่สุดใช้มือกินนี่แหละอนามัยที่สุดแล้วนะจ๊ะ อืม อืม ชิมก่อน อืม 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 อืมแซลมอนกรอบมาก แซลมอนกรอบมากทุกคน อืม กุ้งสดนะล้างดีๆล้างสะอาดสะอาดนะ ล้างแบบสะอาดสะอาดล้างดีๆแช่แบบ แช่โซดานะครับ อือหือ อือหือ ไม่มีความคาวของกุ้งเลย ใส่หอมแดง ใส่หอมแดงหอมแขกนะครับแล้วก็ หอมเปรย์นะผักชีฝรั่ง อืม อร่อยไม่มีช้อน คลุกก่อนใช้ทัพพีคลุกก่อน คลุกแบบนี้เลย อ้วนรั่วอ้วนรั่ว อ้วนรั่วให้มันเข้ากันแบบนี้ อืม แบบนี้นะครับ อืมดู อ้วนรั่วให้มันเข้ากันแบบนี้ มีปูอ่ะ มีฮอตตอนปลาแดกทุกคน ตอนปลาแดก อืม ขนมจีนนี้เป็นขนมจีนแบบ แบบต้มเองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรขนมจีน ขนมจีนอบแห้งนะครับไม่ได้เป็นเป็นขนมจีนเส้นสดนะ แล้วก็เอามาปรุงต่างหาก ทุกคน นาทีนี้ อืม อืม นาทีนี้นะจ๊ะ อืม เส้นขนมจีนมันไม่เหนียวมันก็พันยากหน่อย มันก็จะแบบเป็นแบบเนี่ย มันพันยาก อืม อืม มะเขือเทศก็อร่อย มะเขือเทศราชินี กินได้หมดเลยนะ หอมมากอะ กุ้งสด กุ้งสด กุ้งสดแบบว่า อือหือ ไม่มีความคาวเลยนะครับ อือหือ มัน เป๊ะปังมาก ปู ปูดอง อืม อืม
แมว
อือหือ
เอาเก่งใส่ไหม นะ ไม่ใส่แล้ว
โรยถั่วตามหลัง อืม อืม
ไม่ใส่ยำไม่ใส่ยำเราทำยำเนาะ
ยำเหรอ โอ้ยหลุดขึ้นล่าก่อน
มามันกินเนี้ย นั่งเนี้ย
พ่อเหรอกินเลย
อืม
เอาใส่หมดแล้วลูกมันจะกระเด็นมาหรอ
อ่ะ
ทำไมมันมีอยู่ภาพเดียวอ่ะไม่มีสไลด์อ่ะ
ว้าว มาเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุภุสุคน ตำรวมกุ้งสดแซลมอน แซ่บหลาย ว้าว อืม เส้นมะกอก ถ้าเป็นอย่าง ใส่หมูยอปีกทุกคนแล้ว แซลมอน กุ้งเป็นตัวๆแบบนี้เลย ถามว่ากินหมดไหม หมด จะแบ่งพ่อกับแม่กินด้วย อืม อร่อย อร่อย ขนมจีนห่อหนึ่งได้เยอะนะแต่ว่า โอ้ยลืมเอา แคบหมู แคบหมูแคบหมู แม่แคบหมูหน่อย หมูลืมได้ไง แคบหมู แคบหมูมากินยิ่งอร่อยทุกคนโอ้ยยังว่าอยู่มันขาดอะไรนะ
เก่งให้แม่คิดมั่ง
อืม แคบหมูมาก่อน แคบหมูนะครับหนึ่งกระปุกสองร้อยบาทหนึ่งกระปุกสองร้อยบาทนะ นี่โรยไปแบบนี้ อืม เดี๋ยวนี้เรากรอบๆแบบนี้ อืมทุกคน ยิ่งแบบนี้ยิ่งอร่อย อืม อืม ใครสั่งไปแล้วอะ การันตี กลับมาสั่งใหม่ทุกราย ทุกคนว่ากลับมาสั่งใหม่ทุกคน นะครับ ใครจะสั่งทักแชทได้เลยนะกากหมู เราห่างเยอะเนี่ยเยอะมากรัว เยอะมากกรอบด้วย กินกินกับส้มตำกินกับข้าวกับข้าวข้าวเหนียวได้หมดเลยได้ทุกอย่าง นะครับ อืม เอาขอตัวไปกินแล้วขอตัวไปกินแล้ว บ๊ายบาย แซ่บ